الحمد لله الحمد لله الذي أمرنا بالتوكل عليه بيده مفاتيح السماوات والأرض ولا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องผู้ศรัทธาที่อัลลอฮฺตะอาลา ให้เกียรติและรัก ให้ความเมตตากับชีวิตของเราทุกๆท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮ์ กับชีวิตที่เราได้ใช้ลมหายใจจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ไม่ว่าเราจะต้องฝ่าฟันกับบททดสอบในชีวิตมากมายแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าชีวิตของเราจะต้องเจอกับอุปสรรคหรือวิกฤต ในทุกช่วงเวลา แต่ว่า ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั่นเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดมาแล้ว มนุษย์ถูกกำหนดมาให้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็น ในระดับส่วนตัวบททดสอบส่วนตัวของเรา ชีวิตของเราแต่ละคน หรือเรื่องราวของเราในครอบครัวของตัวเอง เป็นบททดสอบที่เราจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ จนกระทั่งเรากลับไปหาอัลลอฮ์ นอกจากจะเป็นการทดสอบในระดับส่วนตัวแล้วเราก็เห็นว่า อุมมะฮ์อิสลาม ประชาชาติมุสลิม ก็ยังได้รับการทดสอบในระดับส่วนรวมด้วย ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ถ้าเราติดตามข่าว ถ้าเราฟังข่าวสารต่างๆเราจะเห็นว่าอุมมะฮ์อิสลาม อยู่ในการทดสอบอันหนักหน่วงในหลายที่บนผืนแผ่นดินนี้ แต่ว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม อัลกุรอานก็ย้ำเตือนเสมอไม่ให้เราสิ้นหวังกับอัลลอฮ์ แม้ว่าเราจะอยู่ในบททดสอบที่หนักหนาแค่ไหน อัลลอฮ์ก็บอกกับเราว่า อย่ารู้สึกสิ้นหวัง อย่ารู้สึกท้อแท้ อย่ารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่มีพร้อมทุกอย่าง สามารถที่จะมีอำนาจเหนืออำนาจของอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นไปไม่ได้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ลายะกุรรันนะกะตะกัลลุบุลลซีนะกะฟะรูฟิลบิลาด มะตาอุกะลีลซุมมะมะวาฮุมญะฮันนัมวะบิซัลมิฮาด อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าลายะกุรรันนะ อย่าถูกหลอก ตะกัลลุบุลลซีนะกะฟะรูฟิลบิลาด การเคลื่อนไหวของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนหน้าแผ่นดิน ผู้ปฏิเสธศรัทธาปฏิปักษ์ที่เป็นศัตรูกับอัลลอฮ์ตะอาลาจะทำอะไรบนหน้าแผ่นดินนี้เราอย่ารู้สึก ถูกหลอกกับสิ่งที่พวกเขาทำ รู้สึกว่าเราเป็น ไม่สามารถจะทำอะไรได้ต่อหน้าพวกเขาไม่เป็นไร อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ามะตาอุนกะลีล ปัจจัยต่างๆความสามารถต่างๆอำนาจต่างๆที่คนเหล่านั้นทำอยู่นั้นเป็นเพียงแค่ มะตาอุนกะลีล เป็นเพียงปัจจัยแค่เล็กน้อยบนโลกดุนยานี้เท่านั้น ซุมมะมะวาฮุมญะฮันนัมแต่สุดท้ายพวกเขาจะต้องเข้าไปสู่ในนรกญะฮันนัม วะบิซัลมิฮาดและเป็นสถานที่พำนักที่เลวร้ายที่สุดแล้วสำหรับคนเหล่านั้น พี่น้องครับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์จะเห็นว่า มีหลายเรื่องที่คล้ายคลึงกัน เหมือนที่เขาพูดว่าประวัติศาสตร์ย้อนตัวมันเองอัตตารีคยูอีดุนัฟซะ ประวัติศาสตร์จะย้อนรอยตัวของมันเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตมาแล้ว ซึ่งมันจะเป็นบทเรียนให้เราได้เจอกับทางออก ให้เราได้หาทางออกกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับอุมมะห์ของเราในวันนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นบทเรียนจากสงครามอุฮุด หลังจากที่สงครามอุฮุดจบไปสงครามอุฮุดเนี่ยเกิดขึ้น ภายใต้การนำของแม่ทัพของพวกกุไรชอบูซุฟยาน ตอนนั้นยังไม่รับอิสลามนำกองทัพมาที่จะประชิดเมืองมะดีนะห์ และเราทราบดีว่าในสงครามอุฮุด กองทัพมุสลิมต้องสูญเสีย บรรดาซอฮาบะห์ชะฮีดไปทั้งหมดถึง70คน สงครามที่ท่านนบีสั่งนักสั่งหนาให้นักแม่นธนูเฝ้าอยู่บนญะบัลรุมะห์ใครที่ไปเมืองมะดีนะห์เนี่ยเขาจะไปเยี่ยม ภูเขาอูฮุดใช่ไหมครับมันจะมีภูเขาเล็กๆอยู่หน้าภูเขาอูฮุดเป็นภูเขาของนักแม่นธนูที่ท่านนบีสั่งว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลงมาจากภูเขาเด็ดขาด แต่ปรากฏว่า เกิดข้อผิดพลาดในช่วงแรกชาวมุสลิมได้รับชัยชนะ คนที่อยู่บนภูเขาญะบัลรุมะห์เนี่ยเห็น ทรัพย์สินของพวกกุเรชระเนระนาดเนี่ยก็เลยลงมาลืมคำสั่งของท่านนบีสุดท้ายทำให้เกิดการเสียชีวิต ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม พอสงครามจบอบูซุฟยานก็นำกองทัพกุเรชกลับไป ปรากฏว่ามีซอฮาบะห์บางคน ไปคุยกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเราจะตามอบูซุฟยานไปยังไม่จบ ซอฮาบะห์ที่เกิดรู้สึกเสียใจบางคนที่รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถ จะทำหน้าที่ได้เต็มที่ในช่วงแรกต้องการที่จะตามกองกำลังของอบูซุฟยานเพื่อที่จะตลบหลังอบูซุฟยานนำทัพกลับไปจนถึงภูเขาที่เรียกว่าฮัมราอัลอาซัด หรือปัจจุบันนี้จะอยู่แถวแถวซุลฮุไลฟะห์สถานที่ที่เวลาที่เราจะไปทำอุมเราะห์จากมะดีนะห์เนี่ยจะต้องไป ครองอิหรอมตรงนั้นภูเขาฮัมราอัลอาซัด ทีนี้พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บอบูซุฟยานก็ได้ข่าวว่าท่านนบีกำลังจะไล่ตลบหลังมา ก็เลยจ้างวานชาวอาหรับ จากบานีอับดุลกัยส์บอกว่า ช่วยหน่อยเดี๋ยวฉันจะจ้างพวกท่าน ช่วยไปปั่นข่าว fake news ให้กลับไปที่มะดีนะห์และไปปั่นข่าว fake news ว่าพวกกุเรชเนี่ยกำลังเตรียมกองกำลังชุดใหม่จะเข้าไปทำลายเมืองมะดีนะห์อีกรอบ พี่น้องเข้าใจไหมครับเป็นแผนการของคนที่ทำสงครามท่านนบีพาซอฮาบะห์มาเพื่อที่จะไล่ตลบหลังอบูซุฟยานอบูซุฟยานได้ข่าวก็เลยปั่นกระแสข่าวสร้างข่าวขึ้นมาเพื่อให้ท่านนบีกลัว ชาวอาหรับจากบันีอับดุลกัยสรับงานจากอบูซุฟยานก็ไปเจอกับกองกำลังของท่านนบีแล้วไปบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่านี่ พวกกุเรชยังไม่ได้กลับไปนะกำลังเตรียมกองกำลังชุดใหม่เพื่อที่จะเข้ามาบุกมะดีนะห์อีกรอบเป็นแผนการในขณะที่อบูซุฟยานกำลังจะหนีกลับมักกะฮ์แล้วแต่สร้างข่าวนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้ท่านนบีตาม พอถึงจุดนี้สร้างข่าวขึ้นมาเพื่อให้ท่านนบีกลัวเพื่อให้บรรดาซอฮาบะห์กลัวแต่ปรากฏว่าบรรดาซอฮาบะห์ยิ่งเพิ่มความศรัทธาของพวกเขาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นที่มาที่ไปของการประทานอายัดอัลกุรอานในซูเราะตุอาลอิมรอน173ที่อัลลอฮ์ตะอาลาตรัสว่าอัลลซีนะกาลละฮุมุนนาส อินนันนาสกัดญะมะอูละกุมฟัคชาวฮุม ฟะซาดะฮุมอีมานะวะกาลู ฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอมัลวะกีล บรรดาซอฮาบะห์ที่ได้ยินการปั่นข่าวกระแสข่าวจากพวกมุชริกีนว่าอินนันนาสกัดญะมะอูละกุม พวกมุชริกีนกำลังรวมตัวกันที่จะมาบุกโจมตีมะดีนะห์อีกรอบฟะซาดะฮุมอีมานะสิ่งนั้นไม่ได้ทำให้พวกเขากลัวแต่อย่างใดแต่พวกเขากลับเพิ่มอีมาน แล้วพวกเขากล่าวว่ายังไงพวกเขากล่าวว่าฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีล คุ้นไหมครับกับคำนี้ฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีล หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอัลลอฮ์ ทรงดูแลเราเพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะดูแลเราวะนิอ์มัลวะกีลพระองค์เป็นผู้ที่ดีที่สุดที่จะให้ความช่วยเหลือกับเรา พี่น้องครับ อินนันนาสกัดญะมะอูละกุมฟัคชาวฮุมฟะซาดะฮุมอีมานะวะกาลูฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลยะกูลุอิบนุอับบาสกาลฮาอิบราฮีมฮีนอุลกียฟินนาร์وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم إلى آخر الآية حسبنا الله ونعم الوكيل เนี่ยเป็นคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่คนมาขู่ ว่าเราจะโจมตีมะดีนะห์อีกรอบและเป็นคำพูดเดียวกันของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามตอนที่ท่านกำลังจะถูกโยนลงไปในไฟ เป็นคำพูดเดียวกัน ยังไงครับ ตอนที่อิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม โดนพรรคพวกของตัวเองเตรียมกองไฟกองใหญ่ที่จะโยนอิบราฮิมลงไปนบีอิบราฮิมก็พูดคำนี้ ในอัลกุรอานบอกว่าอย่างไรกาลูฮัรริกู วันซุรูอาลิฮะตะกุมอินกุนตุมฟาอิลีน บรรดาพวกพรรคพวกของอิบราฮิมบอกว่าเผาอิบราฮิมเสีย โยนอิบราฮิมลงไปในกองไฟเสียถ้าพวกเจ้าอยากจะทำกุลนายานารุคูนีบัรดันวะสลามันอะลาอิบราฮิมอัลเลาะห์ตะอาลาก็ตรัสกับไฟว่า จงกลายเป็นสิ่งที่เย็นเป็นสิ่งที่ปลอดภัยให้กับอิบราฮิมเถอะ ชาวซะลัฟบางท่านบอกว่า وذكر بعض السلف أنه عرض له جبريل وهو في الهواء فقال ألك حاجة فقال أما إليك فلا وأما من الله فبلى أما إليك فلا وأما إلى الله وأما من الله فبلى سبحان الله พี่น้องครับ ในขณะที่อิบราฮิมอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครที่จะช่วยอิบราฮิมตัวเองกำลังจะถูกโยนลงไปในกองไฟจิบรีลมลาอิกัตจิบรีล มาหาอิบราฮิมและมาถามอิบราฮิมว่าเจ้าอยากจะได้ความช่วยเหลืออะไรจากฉันไหมซุบฮานัลลอฮ์ฟังให้ดี นี่คือคำพูดของคนที่มีความเชื่อมโยงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างบริสุทธิ์ใจไม่ต้องการพึ่งใคร อิบราฮิมบอกว่าถ้าเป็นความช่วยเหลือจากเจ้าฉันไม่ต้องการ เพราะเจ้ากับฉันเป็นมัคลุกเหมือนกัน ซุบฮานัลลอฮ์ แต่ถ้าเป็นความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันเฝ้ารอ แล้วอิบราฮิมก็พูดว่าฮัสบุนัลลอฮ์ฮัสบีอัลลอฮ์วะนิมัลวะกีล พอแล้ว อัลลอฮ์พอแล้วสำหรับฉันฉันไม่ต้องการคนอื่น ฮัสบุนัลลอฮ์อัลลอฮ์พอแล้วสำหรับเรา วะนิมัลวะกีลและพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงช่วยเหลือที่ดีที่สุดแล้ว พี่น้องครับ เราจะทำให้อะกีดะห์นี้ ความเชื่อมั่นแบบนี้อยู่ในหัวใจของเราได้อย่างไรท่ามกลาง การโจมตีการเฝ้าปองร้ายการปฏิปักษ์ของบรรดาคนที่เป็นศัตรูต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ทุกยุคสมัยลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ เราทุกคนจะต้องมีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์คือที่พึ่งของเราแม้ว่าอุมมะฮ์อิสลามกำลังเจอกับวิกฤตสาหัสหนักหนาแค่ไหนจะที่ไหนก็ตามในผืนแผ่นดินนี้ อัลลอฮ์ยังอยู่กับเราฮัสบุนัลลอฮ์วะนิมัลวะกีลเป็นคำพูดที่เราจะต้องสอนตัวเอง พี่น้องครับไม่น่าเชื่อ ว่าบทพิสูจน์นี้พี่น้องของเรา ที่กำลังประสบกับวิกฤต พวกเขาได้ผ่านบทพิสูจน์นี้มาแล้วเหลือแต่พวกเราที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถที่จะกล่าวคำนี้ออกมาจากใจของเราได้หรือไม่เราสามารถที่จะให้ชีวิตของเราปักหลักอยู่บนหลักความเชื่อว่าฮัสบุนัลลอฮ์วะนิมัลวะกีลได้หรือเปล่า อัลลอฮุลมุสตะอานวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีม وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. พี่น้องครับ ให้กล่าวให้มากให้บ่อยฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเจอเรื่องหนักๆฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลคือการตะวักกุลมอบการพึ่งพิงของเราไปยังอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลคือการไม่สิ้นหวังในความช่วยเหลือของพระองค์ ฮัสบุนัลลอฮ์ วะนิอ์มัลวะกีลคือความเชื่อมั่นเพื่อยืนหยัดบนสัจธรรมความถูกต้อง ฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลคืออาวุธของเราที่อัลลอฮ์ตะอาลามอบให้มาจากฟากฟ้าที่จะคอยช่วยเหลือบ่าวในยามที่เราหาใครมาช่วยเราไม่ได้ อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอย่างไร อัมมันยุญีบุลมุตตัรอิซาดะอา วะยักชิฟุสซูวะยัจอะลุกุมคุลฟาอัลอัรฎอะอิลาฮุมมะอัลลอฮ์กะลีลัมมาตะซักกะรูนมีใครอีกที่จะตอบรับดุอาของคนที่ตกทุกข์ มีใครอีกที่จะตอบรับดุอาของคนที่อยู่ในภาวะคับขัน มีใครอีกที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากและที่จะทำให้พวกเจ้าได้เป็นผู้ปกครองบนหน้าแผ่นดินนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีอีกแล้วมีพระเจ้าอื่นใดอีกนอกจากอัลลอฮ์ พวกเจ้าไม่ได้รับบทเรียนเลยหรือไม่คิดเลยหรือเพราะฉะนั้นฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีล คือการที่เราจะต้องฝึกตัวเองให้มอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในทุกๆเรื่องหลังจากที่เราพยายามอย่างเต็มที่แล้ว มีอีกดุอาหนึ่งที่เราสามารถจะฝึกและก็สอนตัวเราเองอ่านทุกเช้าทุกเย็น นั่นก็คือ ดุอาที่อยู่ท้ายสุเราะห์อัตเตาบะห์ ฮัสบีอัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลาฮุอะลัยฮิตะวักกัลตุวะฮุวะร็อบบุลอัรชิลอะซีม ฮัสบีอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุอะลัยฮิตะวักกัลตุวะฮุวะร็อบบุลอัรชิลอะซีมมีอยู่ในอัซการเช้าเย็น เป็นดุอาที่เอามาจากอัลกุรอานอายะห์สุดท้ายจากซูเราะตุตเตาบะห์ ใกล้เคียงกันกับคำว่าฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลให้เรากล่าวว่าฮัสบีอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุอะลัยฮิตะวักกัลตุ วะฮุวะร็อบบุลอัรชิลอะซีม ฝึกให้เราเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายามที่เราลำบากที่สุดอัลลอฮ์ตะอาลาจะช่วยเหลือเราเมื่อเรามีพระองค์อยู่ในทุกลมหายใจของเราอินชาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิ วะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลายวมิดดีนอัลลอฮุมะดัมมิรอัศศอฮายินะตัลซาลิมีนอัลมุจริมีน اللهم عليك باليهود الغاصبين اللهم عذبهم في الدنيا والآخرة يا قوي يا عزيز. ربنا أصلح لنا أحوالنا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.